สวัสดีครับ ในวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในซีรีส์ Skibidi Toilet Zombie Universe EP ที่ 22 New Virus จากช่อง Monster Up นะครับ หลังจาก EP ที่แล้วเนี่ยฝ่ายของพันธมิตรนะครับได้ต่อสู้กับเจ้าซอมบี้ดริลแมนนะจนในที่สุดเนี่ยไอ้เจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet ในร่างซอมบี้ก็ปรากฏตัวออกมานะครับทำให้เราได้สูญเสียพี่เอสโท Toilet ที่ถูกเจ้าด็อกเตอร์เนี่ยจัดการตุยแย่ลงไปนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวละครที่โผล่มาช่วยก็คือพี่จีแมน Skibidi Toilet นะซึ่งพี่แกเนี่ยก็ได้รวมร่างกับแกนกลางของปืน X18 อีกครั้งนะครับแล้วเข้าต่อสู้กับเจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet นะแต่ว่าไม่ทันจะได้ต่อสู้กันนะครับพี่ตากล้องหรือว่าพี่คริโตของเราเนี่ยก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่างจากมือของทีวีแมนผู้ทรยศนะครับซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยก็คือรีโมทควบคุมซอมบี้นั่นเองนะจนสุดท้ายแล้วเนี่ยพี่คริโตนะครับก็ได้กดรีโมทส่งเจ้าซอมบี้ด็อกเตอร์ Skibidi Toilet คามุยกลับไปนะครับและพร้อมกันนั้นเนี่ยพี่คริโตก็ได้รู้ตัวสักทีนะครับว่าทีวีแมนคนนี้มันเป็นคนทรยศเว้ยแล้วพออะไรอะไรมันคลี่คลายแล้วใช่ไหมพี่คริโตเนี่ยจึงได้บังคับให้เจ้าทีวีแมนคนนั้นพาฝ่ายพันธมิตรเนี่ยไปตามหาไททันที่ถูกคุมขังอยู่นั่นเองนะซึ่งนี่นะครับก็คือเนื้อหาทั้งหมดของ EP ที่แล้วนะส่วนเนื้อหาในวันนี้นะครับผม guywalker ก็จะมา spoil บวกกับวิเคราะห์เจาะลึกฉากต่างๆของ EP ที่ 22 นี้นะว่าเราได้อะไรกันมาบ้างครับซึ่งบอกเลยว่าเนื้อเรื่องใน EP นี้เนี่ยก็เป็นอย่างที่ผมได้ตั้งสมมติฐานเอาไว้จาก EP ที่แล้วเลยนะเพราะว่าใน EP นี้เนี่ยเราก็จะได้เจอกับไททันทีวีแมนและไททันคาเมล่าแมนนะครับส่วนพวกเขาเนี่ยจะสามารถช่วยเหลือไททันออกมาได้หรือไม่หากพร้อมกันแล้วเนี่ยก็รบกวนผู้ชมกดไลค์กด Subscribe นะครับให้กับผม guywalker เพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับ เปิด EP มาเนี่ยเนื้อหาจะต่อท้ายจากตอนที่แล้วเลยนะซึ่งเป็นฉากที่เจ้าทีวีแมนคนนี้กำลังใช้พลังอะไรบางอย่างซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นพลังในการคาโมยนะครับซึ่งมันเนี่ยก็ได้ปล่อยควันสีดำออกมาปกคลุมฝ่ายของพันธมิตรทั้งหมดเลยนะแล้วจากนั้นเนี่ยตัวละครทั้งหมดก็ได้วาร์ปมายังสถานที่แห่งใหม่นะซึ่งก็เป็นที่ไหนไม่ทราบได้นะครับจนฉากถัดไปเนี่ยเราก็จะได้เห็นกับป้ายเหล่านี้นะครับแต่ใช่แล้วครับป้ายเหล่านี้เนี่ยก็คือป้ายเดียวกันจากฉากลับก่อนหน้านี้ซึ่งเป็นเหมืองแม่เหล็กที่ใช้คุมขังไททันคาเมล่าแมนและไททันทีวีแมนอยู่นั่นเองแล้วจากนั้นเนี่ยพี่หัวนาฬิกาปลุกก็ไม่รอช้านะพี่แกเนี่ยได้เดินนำหน้าเข้าไปในเหมืองแห่งนี้นะครับแต่ว่าพี่แกก็ถูกปาดแปดด้วยกลไกอะไรบางอย่างของเหมืองแห่งนี้นะครับและใช่แล้วครับพี่หัวนาฬิกาปลุกเนี่ยเขาได้ถูกกับดักปาดแปลดทำให้ร่างกายของพี่แกขาดเป็น3ท่อนตุยเย่ขาที่นะซึ่งบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยในจักรวาลของดอมก็มีบทน้อยอยู่แล้วนะครับพอมาในจักรวาลซอมบี้เนี่ยก็ถูกตัดบทจบไปไส้งานนะแถมฉากการตายของพี่แกเนี่ยทั้งที่ตัวถูกตัดครึ่งนะแต่ว่ามือของพี่แกกลับไม่ขาดไปซะอย่างงานนะครับซึ่งนี่นะครับทางคุณมอนสเตอร์อัพเนี่ยก็น่าจะลืมเก็บตกรายละเอียดนะว่ามือมันควรจะขาดไปพร้อมๆกับลำตัวด้วยนะ แล้วหลังจากการตายของพี่หัวนาฬิกาปลุกนะเจ้าทีวีแมนผู้ทรยศก็ได้หัวเราะออกมาแบบชัดเจนมากเลยนะครับซึ่งมันเนี่ยก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะว่าที่แห่งนี้เนี่ยมันมีกับดักอยู่นั่นเองแต่ถึงงานนะครับพี่จีแมนสุดหล่อเท่ในร่าง X18 เนี่ยก็ไม่ได้กลัวกับดักแต่อย่างใดเว้ยพี่แกก็ได้เข้าไปในเหมืองโดยทันทีนะซึ่งพอพี่แกเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็มีกับดักต่างๆ มากมายเลยนะที่ถูกยิงถูกฟันออกมาเข้าใส่พี่จีแมนสุดหล่อเท่ของเรานะครับแต่ว่าพี่แกเนี่ยก็ได้ใช้ชุดเกราะ X18 ป้องกัน damage ต่างๆ จากกับดักได้ทั้งหมดเลยนะยิ่งดอกสุดท้ายเนี่ยถ้าพี่แกไม่ได้จับหอกแหลมเอาไว้นะป่านนี้หัวพี่จีแมนคงเป็นรูตุยเย่ไปแล้วนะครับแล้วหลังจากที่พี่จีแมนได้เคลียร์กับดักไปหมดแล้วเนี่ยไอ้เจ้าทีวีแมนคนนี้เนี่ยก็ดูผิดหวังอย่างเห็นได้ชัดเลยนะแล้วจากนั้นเนี่ยพี่โล้นโถส้วมของเรานะครับก็ได้บังคับให้เจ้าทีวีแมนเดินเข้าไปในเหมืองแห่งนี้นะซึ่งมันก็ไม่มีทางเลือกเว้ยต้องเดินเข้าไปในเหมืองนะครับพร้อมๆกับพี่คริโตะตากล้องของเราเลยแล้วจากนั้นเนี่ยพอเดินเข้าไปได้แค่แป๊บเดียวนะครับเราก็จะได้เจอกับ Easter egg เป็นรูปภาพของยูทูบเบอร์2รูปนี้นะครับซึ่งรูปหนึ่งเนี่ยก็เป็นโลโก้ของยูทูบเบอร์ไทย NTN เจ้าเดิมนะที่เคยโผล่มาเมื่อ EP ที่แล้วนะครับส่วนอีกช่องหนึ่งเนี่ยช่างมันครับเราไปฉากถัดไปกันดีกว่าแล้วฉากถัดไปเนี่ยเราก็จะได้เห็นกับกำแพงถ้ำนะที่มีกับดักถูกติดตั้งเอาไว้เต็มไปหมดเลยนะครับแต่ว่าทันใดนั้นเองเนี่ยพี่คริโตของเราก็เดินไปสะดุดเชือกเข้าให้เว้ยแล้วใช่แล้วครับเชือกเส้นนั้นเนี่ยก็ได้ทำให้กับดักอันหนึ่งทำงานพุ่งเข้าใส่พี่คริโตะนะแต่ว่าพี่จีแมนของเราเนี่ยก็สามารถเอามือมากันกับดักอันนั้นเอาไว้ได้นะทำให้พี่คริโตะรอดมาได้อีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยตัวละครทั้งหมดก็เดินเข้าไปยังส่วนที่ลึกที่สุดของเหมืองแห่งนี้นะแล้วเราก็จะได้เจอกับไททันคาเมล่าแมนและไททันทีวีแมนที่ถูกจองจำอยู่นะครับเหมือนกับในฉากลับที่ถูกเพิ่มเข้ามาก่อนหน้านี้เลยแล้วฉากถัดไปเนี่ยเจ้าทีวีแมนผู้ทรยศก็ได้เดินเข้ามากดปุ่มสีแดงนะครับซึ่งไอ้ปุ่มมันนี้เนี่ยก็เด่นซะเหลือเกินนะแต่บนปุ่มเนี่ยก็มีโลโก้ของยูทูบเบอร์อีก 2 ช่องนะครับซึ่งก็ช่างมันเถอะ <laughs> โอเคแล้วหลังจากที่ทีวีแมนคนนี้ก็กดปุ่มสีแดงไปนะครับพี่ไททันทีวีแมนและพี่ไททันคาเมราแมนเนี่ยก็ถูกปลดปล่อยออกมาจากการถูกจองจำนะครับแล้วอย่างที่เห็นเลยนะครับว่าไททันทั้งสองคนนี้เขาถูกถอด jetpack ออกนะครับอย่างไททันคาเมราแมนเนี่ยบนหัวของพี่แกนะครับเราก็จะได้เห็นกับ jetpack รวมถึงค้อนคู่ใจของพี่แกนะส่วนทางด้านไททันทีวีแมนเนี่ย jetpack อันใหญ่ของพี่แกก็ถูกตรึงเอาไว้บนเพดานด้วยเช่นกันนะครับแล้วหลังจากที่ไททันทั้งสองคนนี้เป็นอิสระแล้วเนี่ยสิ่งแรกที่พวกเขามองเห็นเลยนะก็คือพี่โลนโถส้วมเพื่อนซี้ของพี่คริโตะนะครับแล้วในจังหวะนี้เองเนี่ยไททันทีวีแมนก็ได้พูดออกมาว่า disgusting นะครับหรือแปลเป็นไทยได้ว่าน่าขยะแขยงนะซึ่งพี่แกเนี่ยก็ได้ด่าพี่โลนโถส้วมไปนะครับก่อนที่พี่โลนโถส้วมเนี่ยจะถูกก้อนหินปาเข้าใส่ปลิวกระเด็นไปเลยนะซึ่งคนที่ปาเนี่ยก็ไม่ใช่ใครอื่นนะครับคือพี่ไททันคาเมราแมนนั่นเองส่วนทางด้านพี่คิโตะเนี่ยก็พยายามห้ามนะครับบอกว่าอย่าปาพี่อย่าปาแต่ว่าไททันทั้งสองเนี่ยเขาไม่ฟังเลยเว้ยไททันคาเมราแมนก็ได้ปาหินเข้าใส่พี่จีแมนสุดหล่อเท่ของเรานะซึ่งในฉากนี้เนี่ยพี่จีแมนก็ทำตัวไม่ถูกนะครับเพราะว่าลืมนึกไปเลยว่าครั้งสุดท้ายที่เจอกันเนี่ยพวกเขาน่าจะเป็นศัตรูกันอยู่เว้ยซึ่งตรงหน้าจุดนี้นะครับตัวละครทุกตัวเนี่ยรวมถึงคนดู ก็คงคาดไม่ถึงเช่นกันนะครับแล้วในจังหวะนี้เองเนี่ยในขณะที่พี่จีแมนกำลังสับสนนะครับว่าเฮ้ยเอาไงต่อดีวะทันใดนั้นเองเนี่ยไททันทีวีแมนก็ได้พุ่งเข้ามาตัดหน้าพี่จีแมนไปหนึ่งหมัดนะครับแต่ว่าพี่จีแมนเนี่ยเอาการ์ดบังไว้ได้เว้ยแล้วจากนั้นเนี่ยพี่จีแมนก็สวนไปหนึ่งหมัดนะครับเรียกได้ว่าแลกๆกันไปนะแล้วฉากถัดไปเนี่ยไททันทีวีแมนก็ได้พูดออกมาว่า you are very bad หรือแปลเป็นไทยได้ว่าแกเนี่ยมันโคตรเลวเลยอะไรประมาณนี้ครับแล้วจากนั้นเนี่ยฉากการลุมบอลของไททันทั้งสองคนกับพี่จีแมน Skibidi Toilet ก็ได้เริ่มต้นขึ้นเว้ยแล้วอย่างที่เห็นเลยนะครับด้วยพลังของแกนกลางของปืน X18 เนี่ยทำให้พี่จีแมนของเราสามารถรับมือกับไททันทั้งสองคนได้แบบสบายๆเลยนะจนในที่สุดเนี่ยไททันทีวีแมนนะครับก็พลาดท่ากำลังจะถูกหินแหลมหล่นเข้าใส่เว้ยแต่ว่าในฉากนี้เองเนี่ยพี่จีแมนสุดหล่อเท่ของเรานะครับก็ได้เข้ามาช่วยเหลือไททันทีวีแมนเอาไว้นะจึงทำให้ไททันคาเมล่าแมนเนี่ยได้โอกาสนะครับจับกดพี่จีแมนของเราและก่อนที่จีแมนเนี่ยจะถูกทำอะไรไปมากกว่านี้นะครับไททันทีวีแมนเนี่ยก็ได้บอกไททันคาเมล่าแมนว่าให้หยุดก่อนพี่อะไรประมาณนี้ครับแล้วจากนั้นเนี่ยไททันทีวีแมนก็ได้ถามจีแมนไปนะครับว่า what is happening มันเกิดอะไรขึ้นแล้วจากนั้นเนี่ยคนที่ตอบคำถามนะก็คือเจ้าทีวีแมนผู้ทรยศคนเดิมนะครับซึ่งมันเนี่ยก็ได้บอกไปว่าณตอนนี้นะครับฝ่ายของพันธมิตรได้ร่วมมือกับฝ่ายของ Skibidi Toilet เพื่อต่อสู้กับความชั่วร้ายใหม่เว้ยแล้วหลังจากที่พูดจบเนี่ยไม่รู้ทีวีแมนเขาไม่พอใจอะไรเว้ยตะโกนออกมาว่า shut up หุบปากแล้วจากนั้นเนี่ยพี่แกก็ได้ฟรีคิกเข้าใส่ทีวีแมนผู้ทรยศคนนั้นกระเด็นปลิวไปไกลเลยเว้ยแล้วจากการกระทำนี้นะครับผมก็ไม่รู้นะว่าไททันทีวีแมนเนี่ยเขาโมโหอะไรเว้ยโมโหที่ทีวีแมนคนนี้เป็นคนทรยศหรือว่าโมโหที่ฝ่ายพันธมิตรกับฝ่าย Skibidi Toilet เนี่ยเขาร่วมมือกันนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับทีวีแมนคนนี้เนี่ยก็ได้พูดออกมาว่าแล้วนายจะเข้าใจเองแล้วจากนั้นเนี่ยมันก็ได้คามุยหายไปนะครับซึ่งซีรีส์ Skibidi Toilet Zombie Universe EP ที่ 22 ก็ตัดจบลงไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับซีรีส์ Skibidi Toilet Zombie ใน EP นี้นะเรียกได้ว่าณตอนนี้เนี่ยฝ่ายของพันธมิตรนะครับเขาได้ไททันกลับคืนมาแล้วเว้ยแต่ว่าเราต้องมารอลุ้นกันนะว่าไททันทั้งสองคนนี้เนี่ยณตอนนี้นะครับเขาติดเชื้อไวรัสไปแล้วหรือยังนะเพราะว่าอย่างที่รู้กันนะครับว่าคนที่ติดเชื้อไวรัสนี้ไปเนี่ยเขาจะกลายร่างตอนไหนก็ได้นะหรือว่าจะยังไม่กลายร่างก่อนก็ได้เช่นกันนะครับซึ่งก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าไททันทั้งสองคนนี้เขาติดเชื้อไปแล้วหรือยังนะส่วนในคลิปนี้เนี่ยผู้ชมคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยและผม guywalker คงหมดเวลาลงแล้วนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ